สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงลงแข่งขันขี่ม้า รายการ FEI Asian Championship 2025 ประเภทศิลปะบังคับม้าในประเภทบุคคล วันนี้เวลา 13:51 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังสนามขี่ม้าไทยโปโลแอนด์อีเควสเตรียนคลับพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เพื่อทรงลงแข่งขันขี่ม้ารายการ FEI Asian Championship 2025 ประเภทศิลปะบังคับม้า หรือเดรสซาร์ประเภทบุคคล ณ สนามเมนคอมเพทิชันอารีนา ในการนี้ทรงม้าส่วนพระองค์ชื่อบูเลวาร์ดโดยทรงลงแข่งขันเป็นลำดับที่ 1 ในนามนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย และเป็นลำดับที่ 6 ของการแข่งขัน ในแบบทดสอบของสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติ หรือ FEI ในระดับ Intermediate 1 โดยมีท่าการแข่งขันยากขึ้นกว่าระดับปรีเซนต์จอร์จสำหรับศิลปะบังคับม้าหรือเดรสซาร์เป็นการแข่งขันกีฬาขี่ม้าประเภทหนึ่ง ที่เป็นการสื่อสารระหว่างคนขี่กับม้า นักขี่จะให้สัญญาณกับม้าที่ขี่อย่างละเอียดอ่อนมาก สามารถทำให้ม้าเคลื่อนไหวได้อย่างเป็นธรรมชาติ จนทำให้ผู้ขี่กับม้าเป็นหนึ่งเดียวกัน เพิ่มความสนุกยิ่งขึ้นด้วยจังหวะเพลงบรรเลง เปรียบเสมือนการชมลีลาศที่คู่เต้นรำสามารถออกท่าเต้นได้อย่างเป็นธรรมชาตินั่นเอง การแข่งขันนักกีฬาจะต้องทำเทสหรือแบบทดสอบท่าทางต่างๆที่กำหนดไว้ มีข้อกำหนด 25 ข้อ ภายในสนามขนาดยาว 60 เมตร กว้าง 20 เมตร สำหรับการให้คะแนนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เพื่อหานักกีฬาที่ทำคะแนนได้ดีที่สุด โดยนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยมีนางสาวนีน พุทธิสมบัติ นางสาวฉันชนก คลาร่า ฤกแคร์ และนางสาวภักจิราธงพักร่วมลงแข่งขันประเภทบุคคลด้วย ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงได้คะแนนรวม 61.735 สำหรับผู้ชนะการแข่งขันเหรียญทองได้แก่จีน เหรียญเงินได้แก่อินเดีย และเหรียญทองแดงได้แก่ไทย